สวัสดีครับ หลังจากนะครับไม่ได้ใช้กล้อง 1000x มานานนะครับ วันนี้มาขยายกล้อง 1000x ให้ดูนะครับ เนื้อหาขององค์พระสมเด็จวัดระฆัง ที่ทันยุค แล้วก็เนื้อหามวลสารต่างๆ ที่มีในสมเด็จวัดระฆังที่เป็นพระแท้นะครับ ที่ท่านสมเด็จโตสร้างนะครับ ซึ่งทำมาจากปูนเปลือกหอย หลักการดูปูนเปลือกหอยก็ต้องมีความมันวาว แล้วก็ดูนุ่มนวลนะครับ ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย หลักเลยนะครับ ส่วนมากเลยจะทำมาจากปูนเปลือกหอย นะครับ ปูนเปลือกหอยได้มาจากไหนเยอะแยะ สมัยก่อนบ้านเราเนี่ยนะครับ ใช้เงินโดยการใช้เบี้ย เขาเรียกเบี้ยหอยนี่แหละครับ พอหมดยุคหมดสมัย นะครับ ท่านสมเด็จโต ก็ได้พระราชทาน จากรัชกาลที่ 4 ที่ 5 นะครับ นำมา สร้างพระสมเด็จ ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ถือว่าเป็นของที่มีค่า นะครับ ก็ ท่านสมเด็จโตก็ได้ พัฒนานะครับวิวัฒนาการต่างๆ เริ่มจะเจริญก้าวหน้า ท่านก็ได้นำปูนเปลือกหอย แล้วก็มาผสมกับ น้ำมันตังอิ้ว ซึ่งจะเป็นตัวประสานของ ปูนเปลือกหอยได้ดีนะครับ แล้วก็ส่วนผสมของน้ำว่านต่างๆนะครับ ก็ทำให้พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีการยึดเกาะกันแน่น ไม่แตกไม่เปราะง่าย แล้วก็ทนต่อน้ำ ไม่เหมือนกับพระเนื้อดินเนื้อผงนะฮะ เวลาเจอน้ำนี่ ถ้าไม่ผ่านการเผาก็จะละลายน้ำได้ง่าย แต่พระสมเด็จวัดระฆังทำมาจากปูนเปลือกหอย ซึ่ง100 กว่าปีพระสมเด็จวัดระฆังได้กลายเป็น หิน ถึงแช่อยู่ในน้ำเป็นวันก็ไม่มีการละลายนะครับ เพราะว่ากลายเป็นสภาพเป็นหิน ท่านลองนึกดูนะฮะ หินดินทราย หินนี่ก็เกิดจากหินดินทรายรวมตัวกันเป็นก้อนหิน แรกๆอาจจะมีการละลายน้ำดินละลาย พอรวมตัวกันกลายเป็นก้อนหิน แช่น้ำทั้งวันทั้งคืนทั้งปี100 ปีก็ยิ่งมีความแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม เพราะ ได้กลายเป็นหินไปแล้ว เหมือนพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ ก็รวมตัวกัน กลายเป็นหิน ซึ่งมีความแข็งแกร่ง ไม่ละลายน้ำได้ง่าย นะครับ วันนี้ผมจะให้ดูเนื้อหา แล้วก็มวลสารต่างๆในพระสมเด็จวัดระฆัง องค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ ซึ่งมีความนุ่มนวลในผิวมากเลยนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆขยับให้ดูนะครับ อันนี้ก็ตรงเศียรขององค์พระนะครับท่านสังเกตดูได้นะครับ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เห็นไหมครับตรงนี้จะมีความมันวาวเห็นไหมครับเนี่ยมีความมันวาวนุ่มนวล เนี่ยเขาเรียกผลึก เนี่ย ผลึกของเนื้อพระที่เขาเรียกว่าผลึกแคนไซ นะครับเนี่ย นี่เขาเรียกผลึกของเนื้อที่เกิดจากกาลเวลานะครับ ขยายให้ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูก้อนผง ผงพิเศษ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกก้อนผงพุทธคุณ เห็นไหมครับ หรือเขาเรียกว่าผงดินสอเหลืองนี่แหละครับ นี่เห็นไหมครับฝังอยู่ในเนื้อฮะก็จะเห็นรอยแยก รอยแยกนี้ก็คือสมานกันแล้วนะฮะ เขาเรียกว่ามีการงอกทับถม หลักการดูการคิดพิจารณานะครับพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่ยากนะครับ ถ้าเรามีองค์ครูหลายๆองค์เราจะเห็นมวลสาร มากมายในพระสมเด็จแล้วก็เนื้อพระก็หลากหลายนะครับ ที่ผมบอกประจำ ต่างวาระ ต่างการสร้างต่างการทำ ต่างการผสมมวลสารแต่ละองค์แต่ละคก จะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นคกเดียวกัน พระองค์นั้น ต้องเหมือนกันนะครับแต่คนละคกการผสมคนละครั้ง ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เส้นซุ้ม จะเห็นผลึกความมันวาวเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยจะมีผลึกใสๆเห็นไหมครับเนี่ยเรียกผลึกของเนื้อพระนี่แหละครับ นี่ทำมาจากปูนเปลือกหอย นะครับ นี่ นะฮะ หลักคิดพิจารณานะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูให้เรื่อยๆนะครับ ค่อยๆไล่ให้ดูมวลสารต่างๆ อันนี้ก็จะเป็น เห็นไหมครับสีออก ฟ้าๆนิดนึงฮะเนี่ยฝังอยู่ในเนื้อ คล้ายๆกับหยก นะหยกจะมีสีเขียวสีฟ้าแล้วแต่นะครับเนี่ยนะ แต่ส่วนใหญ่ผมนะความคิดของผมเองผมว่าเกิดจากสายแร่นะครับ แร่ที่เกิดจากในดินเนี่ยนะที่นำมาผสมก็ได้ดินเจ็ดป่าดินเจ็ดโป่งนั่นแหละครับ นี่นะฮะ ก็จะเกิดเป็นสายแร่ นะครับ นี่ ท่านลองนึกดูให้ดีนะ หยก หรือทับทิมพวกนี้ก็เกิดจากสายแร่ที่อยู่ในดินนะฮะเกิดจากการทับถมกันเวลานาน นะครับ อันนี้ก็ให้ดูเนื้อพระเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย มีการยุบย่นย่อ เศษผ้ากำแพงเห็นไหมครับเนี่ยก็ฝังอยู่ในเนื้อเนี่ยฮะ อันนี้เขาเรียกเศษผ้าหัก เห็นนะครับ แล้วก็เนื้อขององค์พระจะมีความมันวาว เห็นไหมครับ ดูสวยงามเป็นธรรมชาติครับเนี่ย พระสมเด็จวัดระฆัง ถ้าเราศึกษาเรียนรู้ตามหลักวิทยาศาสตร์ครับ ท่านมีพระสมเด็จกันโดยไม่ยากนะครับ เห็นไหมครับนี่ค่อยๆไล่ให้ดูนะครับเห็นไหมครับตามเส้นซุ้ม ส่วนตรงพื้นนี่ก็จะเป็นพวกคราบต่างๆนะครับเนี่ย คราบสิ่งสกปรก ที่พระผ่านเวลานาน ก็มาเจอน้ำมัน นะครับแล้วก็จับตัวกันแน่นนะฮะนี่แน่นเลยนะฮะเนี่ย ผม เนี่ยขูดให้ดูฮะ แน่นเลยนะครับเนี่ยฝังอยู่ในเนื้อฮะเนี่ยเพราะพระผ่านเวลานาน เกิดความแข็งแกร่งไปแล้วฮะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ดูเนื้อหาของพระนะครับมีความนุ่มนวลนะครับ ขยับให้ดูอีกนะครับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะมีความ นุ่มนวลแล้วก็จะเห็นไหมครับ นี่ก้อนมวลสารเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าหยก นี่ก็หยกเหมือนกันนะครับ นี่ ดูให้มีคุณค่าเขาเรียกว่าหยกนะครับนี่ เดี๋ยวขยับให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ให้ท่านดูเนื้อหามวลสารการเกิดธรรมชาติในเนื้อพระนะครับ ตรงนี้ให้ดูนานๆนะครับ อันนี้ความสวยงามของ ผิวเนื้อพระเห็นไหมครับเนี่ยนุ่มนวล เนี่ย และรอยแยกรอยปริต่างๆเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่เกิดจากกาลเวลา นะครับเนี่ยกาลเวลา ถึงจะเกิดลักษณะนี้ขึ้นมาได้นะครับ นี่นะครับ นี่ เอาตั้งให้ท่านดูกันนานๆนะครับได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ ขยับไปอีกนะครับ ไอ้คราบตรงนี้นะครับเนี่ย มันระเหยออกมานะครับเขาเรียกว่าเกิดจากความชื้น ตอนที่ทำพระใหม่ๆนะครับแล้วก็มาจับ กับคราบน้ำมันต่างๆ ก็ตกผลึกเห็นไหมครับเนี่ยแข็งนะฮะ ตกผลึกเป็นก้อนนะฮะเขาเรียกผลึกแคนไซน์เนี่ย นะฮะนี่ก็ผลึกเห็นไหมครับมันมีทั้งใสทั้งขาว นะครับเนี่ย เขาเรียกผลึก เนี่ยขูดไม่ออกฮะเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกับพระไปแล้วครับเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยจับตัวรวมตัวกันแน่นเป็น เนื้อพระเป็นก้อนหินไปแล้วฮะเนี่ย นะฮะ นี่อันนี้ให้ดูเนื้อหาของพระนะครับเนี่ย จะมีความนุ่มนวล นี่ อันนี้ก็เหมือนกับหยกที่เขาบอกว่าหยกอันนี้ก้อนผง <coughs> เศษผ้ากำแพง นี่เห็นไหม เนี่ยสวยงามเป็นธรรมชาตินะที่มีอยู่ในเนื้อพระแท้นะฮะ <coughs> วันนี้ค่อนข้างจะยาว เอาให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับวันหลังค่อยดูด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นเขาเรียกคล้ายๆกับลักเห็นไหมครับเนี่ยลักได้หลุดล่อนเห็นไหมครับเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังส่วนใหญ่นะครับจะลงรักปิดทอง นะครับหรือปิดทองล่องชาตินั่นแหละครับมีหลายแบบนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือลักจะแห้งตัวนะฮะเนี่ย นะครับค่อยๆหลุด ตอนแรกๆก็จะจับตัวเป็นลักษณะนี้นะครับพอผ่านเวลานานค่อยๆหลุดล่อนออกล่อนออกจะเปิดผิวของเนื้อพระสวยงามมากครับ นี่คือการจินตนาการของคนสมัยโบราณที่ท่านสมเด็จโต นะครับได้สร้างไว้นะครับ เนี่ยให้ลูกและหลานเราได้เรียนรู้ได้ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆัง นี่นะครับ <coughs> ไล่ให้ดูให้ทั่วนะครับวันนี้ได้ดูแต่ข้างหน้านะครับเพราะผ่านเวลา ค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ เดี๋ยวท่านจะเบื่อซะก่อนนะครับยาวเกิน เนี่ยรอยปีแยกนี่คือธรรมชาติ เวลามีรอยปีแยกกันไหมครับจะมีการงอกทับถม เนี่ยมีการงอกเนี่ย จะมีการงอก นะครับ เนี่ย งอกแล้วก็ยึดตัวแน่น เนี่ยแน่นเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่สวยงามเห็นไหมครับเนี่ย ดูนุ่มนวลนะเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อนี่จะนุ่มนวลนะครับ เนี่ยค่อยๆไล่ให้ดูนะครับ นี่ตรงนี้ก็สวยงามครับเนี่ย คล้ายๆนี่เขาเรียก หยก นี่สวยมาไหมครับเนี่ยสวยงาม ศึกษาเรียนรู้กันไว้ครับไม่ยากพระสมเด็จวัดระฆัง ท่านเรียนรู้เป็นมีโอกาสได้พระแท้ครับ ขยับให้ดูได้เลยนะครับ ทำไม ถึงเรียกว่าแร่ธาตุ เนี่ย มันเกิดจากธรรมชาติครับเนี่ย เห็นไหมครับ มันเกิดจากกาลเวลา แร่ธาตุนี้ก็ เกิดจากการสะสมหรือการรวมตัวนั่นแหละครับต้องใช้เวลานานที่ผมบอกประจำ เป็นร้อยปีพันปีครับ ถ้าอยู่ในดินเนี่ยทำไม พวกหยกพวก แร่ธาตุต่างๆทำไมถึงก้อนใหญ่อันนั้นมันผ่านเวลานานเป็นพันๆปีฮะ ถึงเป็นก้อนใหญ่ๆมาฮือมา อันนี้คือร้อยกว่าปีเนี่ย เห็นไหมครับก็เกิดขึ้นนะฮะ เนี่ย ขยับให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ผลึกของเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังผ่านเวลาร้อยกว่าปี มันต้องเกิดทุกซอกทุกมุมนะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นเศษผ้ากำแพงนะครับนี่นะฮะฝังอยู่ในเนื้อเนี่ยฮะ เศษผ้ากำแพง ก้อนผงพุทธคุณ นะครับ เนี่ยหยกหรือแร่ธาตุผมเลือกสองอย่างนะครับ บางคนเขาเรียกว่า เม็ดพระธาตุ เนี่ย มายุค วิทยาศาสตร์เขาเรียกหยก ดูให้มีคุณค่ามีราคา ตามสายวิทยาศาสตร์นะครับอย่าไปดูตามบล็อกแม่พิมพ์ที่เขาดูกันนะครับ พวกนั้นเขาไม่ได้ศึกษาตามตำราตามหลักวิทยาศาสตร์เขาดูแค่บล็อกแม่พิมพ์ นะครับ พระอย่างนี้เขาไม่ดูนะครับเพราะเขาดูไม่เป็น พระอย่างนี้ ต้องเป็นสายวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะครับ ที่เขาค้นคว้าตามหลักวิทยาศาสตร์ หาความจริงพิสูจน์ได้ ไม่ได้บอกต่อนะครับว่าบล็อกแม่พิมพ์ต้องเป็นอย่างนี้ เนื้อเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเขาศึกษาค้นคว้าตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย สวยงาม นี่ เห็นเนื้อผ้าไหมครับเนี่ยนุ่มนุ่มนวลนะครับนุ่มนวล เนี่ยผงพิเศษเนี่ย เขาเรียกผงดินสอเหลืองผงดินสอขาวนั่นแหละครับผงช็อก ที่ท่านสมเด็จโต นะครับได้นำมาผสม นะครับสมัยโบราณก็ใช้ช็อกเขียนหนังสือนะฮะ เขียนกระดาน ตามกระดานดำหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับสอนหนังสือตามวัด นี่นะฮะ ทำไมผมถึงเรียกว่าสายแร่ บางคนเลือกหยกแต่ผมเนี่ยเป็นคนชอบคิดว่าสายแร่ เพราะมันจะมีการแพร่กระจายเห็นไหมครับการแพร่กระจายแล้วรวมตัว นี่ รวมตัวกันเป็นก้อน ก็ค่อยแพร่กระจายออก ที่ผมบอกประจำถ้าเป็นเศษผ้ากำแพงเนี่ยจะคงสภาพ นะครับ ถ้าเป็นสายแร่จะมีการแพร่กระจายของเนื้อ เห็นไหมครับค่อยๆกระจายออกทั่วเกิดจากการเวลาไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเกิดเป็นเม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะตรงนี้จะมีสายแร่ ในดินตรงนี้ในส่วนผสมตรงนี้จะมีสายแร่ นะครับก็จะมีการแพร่กระจาย อาจจะมีแค่นี้ก็หยุดแค่นี้ถ้าเกิดว่าทั้งหมดนี้มี สายแร่ก็จะแพร่กระจายใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยอันนี้คือ เนื้อของลักนะครับได้หลุดล่อนออกนะฮะเนี่ยลัก นะครับ เนี่ยอันนี้คือเนื้อลักนะครับ แห้งนะครับ เดี๋ยวให้ดูก้อนผงเห็นไหมครับเนี่ยผงดินสอขาวดินสอเหลืองนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ สวยงามเป็นผงพิเศษฮะ โอเคนะครับสิ่งที่ผมทำเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้คนอื่นเขาได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับ สวัสดีครับ